ท่านพี่น้องสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย โอกาสต่อไปนี้ เป็นเวลาซึ่งเราท่านทั้งหลาย จะได้รับฟังธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนากันแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน อยู่ในอาการแห่งความสงบ ตั้งจิตตั้งใจรับฟังธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนา แล้วก็นำไปพัฒนาจิตใจของท่าน ให้เจริญด้วยศีล สมาธิและปัญญาสืบต่อไป วันนี้ รายการพระธรรมนำชีวิต ขอเสนอท่านเรื่องที่พึ่งทางใจ พระดำรัสสนาถาภิกขเววิหรถะมาอนาถา ทุกขังภิกขเววิหะ ทุกขังภิกขเวอนาโถวิหรติ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอยู่อย่างมีที่พึ่งเถิด อย่าอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเลย ดูกรภิกษุทั้งหลาย การอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเป็นทุกข์ในโลกดังนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระของธรรมะเรื่องนี้ ก็ขอนำคำกลอนสอนใจ ของท่านเจ้าคุณพุทธทาสปราชญ์แห่งกรุงสยาม ท่านเตือนใจเอาไว้ดังต่อไปนี้ กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิด กำลังเกิดภัยร้ายอันใหญ่หลวง แก่สัตว์โลกทั่วถิ่นจักรวาลปวง น่าเป็นห่วงความพินาศฉกาจเกิน กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิด ในโลกเกิดกลียุคอย่างฉุกเฉิน หลงวัตถุบ้าคลั่งเกินบังเอิญ มัวเพลิดเพลินสิ่งกาลีมีพลัง กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิด ความเลวร้ายเลยเตลิดจวนหมดหวัง รีบกลับมาทันเวลาพาพลัง มายับยั้ง โลกวายให้ทันการ คนเรามีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สองส่วน คือร่างกายและจิตใจ หรือรูปกับนาม ดังนั้นที่พึ่งของคนเราจึงต้องมีสองอย่าง ตามส่วนประกอบทั้งสองนั้น คือที่พึ่งทางกายและที่พึ่งทางใจ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่พึ่งภายในและที่พึ่งภายนอก ปัจจัยสี่คือเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคภัยไข้เจ็บ เป็นที่พึ่งทางกาย ร่างกายของคนเราถูกสร้างมาจากวัตถุธาตุ อันเป็นผลผลของธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้ร่างกายจึงจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยวัตถุธาตุ จึงจะเจริญเติบโตและดำรงสภาพอยู่ได้ ถ้าปราศจากวัตถุธาตุคือเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคภัยไข้เจ็บเสียแล้ว ร่างกายของคนเราก็ดำรงอยู่ไม่ได้ย่อมถึงแก่ความตายและแตกสลายไปตาม ธรรมชาติของมัน เครื่องนุ่งห่มให้ประโยชน์แก่คนเราในการบำบัดความหนาวบรรเทาความร้อน บำบัด สัมผัสจาก เหลือบยุงลมแดดและสัตว์ เลื้อยคลานทั้งหลาย และเพื่อปกปิดอวัยวะบางส่วนที่น่าละอาย อาหารการกินให้ประโยชน์แก่คนเราในการทำให้ ร่างกายดำรงอยู่ ให้ชีวิตดำเนินไปเพื่อระงับความลำบากเพื่อ ทำความดี เพื่อระงับทุกขเวทนาเก่า คือความหิวที่เกิดขึ้นแล้วให้มันหมดไป เพื่อไม่ให้ความหิวใหม่เกิดขึ้นอีก เพื่อไม่ให้เกิดโทษแก่ร่างกาย และเพื่อความสุขสบายของคนเราจะมีได้ก็เพราะอาหารการกินนี้เอง ที่อยู่อาศัยให้ประโยชน์แก่คนเราในการป้องกันความหนาวบรรเทาความร้อน ผ่อนคลายจากการรบกวนกัดต่อยจากพวกเหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายและป้องกันฝนลมแดดไม่ให้แผดเผาด้วย ช่วยให้หลีกเร้นเว้นจากภัยอันเกิดจากฤดูต่างๆและเพื่อความสะดวกสบายในการพักผ่อนหลับนอน ยารักษาโรค ให้เกิดประโยชน์แก่คนเราในการบำบัดรักษาทุกขเวทนา มีอาพาธต่างๆตามสมุฏฐานของโรค อันเกิดขึ้นแล้วให้มันหายไป คนเราดำรงชีวิตอยู่ได้ปราศจากโรคภัยก็เพราะอาศัยยาประเภทต่างๆดังตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วนี้ นอกจากปัจจัยทั้งสี่คือเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคภัยไข้เจ็บแล้วจะยารักษาโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นที่พึ่งทางกายแล้ว คนเราก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยดินฟ้าอากาศและเครื่องอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตอีกหลายต่อหลายอย่างหลายประการ แต่ถึงกระนั้นก็ตามปัจจัยสี่ก็ยังเป็นปัจจัยหลักของที่พึ่งทางกายอยู่นั่นเอง ส่วนปัจจัยอื่นๆก็เป็นเพียงปัจจัยรองเท่านั้น คนเราถ้าขาดปัจจัยสี่แต่เพียงอย่างหนึ่งอย่างแต่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็พึงทราบเถิดว่านั่นคือความทุกข์ ทุกข์เพราะไม่มีที่พึ่งดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าจงอยู่อย่างมีที่พึ่งเถิดอย่าอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเลย การอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเป็นทุกข์ในโลกดังนี้ ตัวอย่างเช่นอาหารขาดไม่ได้ ต้องรับประทานกันเป็นประจำวันละ3 มื้อ ตามความต้องการ ขาดอาหารขาดการรับประทานอาหารเพียงมื้อหนึ่งก็ถึงซึ่งความกระวนกระวายเป็นทุกข์ปางตาย นี่คือตัวอย่างง่ายๆในข้อที่ว่าการอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเป็นทุกข์ในโลก ที่พึ่งทางกายก็มีความจำเป็นต่อคนเรามากทีเดียว เอาละเกี่ยวกับที่พึ่งทางกายนำมาบรรยายเพราะเป็นตัวอย่างแต่เพียงเท่านี้ นี่แหละท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายร่างกายของคนเราเจริญเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยอาหาร เพราะว่าร่างกายของเราเป็นวัตถุธาตุสิ่งที่จะประสาทให้ร่างกายของเราดำรงอยู่ได้ก็ต้องเป็นวัตถุธาตุเช่นเดียวกัน คือเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินที่อยู่อาศัยยารักษาโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็เรียกว่าปัจจัยสี่เป็นปัจจัยหลักสำหรับมนุษย์เราอาศัยกันอยู่ ส่วนปัจจัยอื่นๆนอกจากนี้มันก็เป็นปัจจัยที่เป็นส่วนเกินความสะดวกสบายและการที่เรามี เทคโนโลยีสมัยใหม่สร้างอะไรขึ้นมาให้ความสะดวกสบายแก่คนเราอันนี้มันเป็นปัจจัยนอกจากปัจจัยสี่มันเป็นปัจจัยส่วนเกินถ้าเราหลงเพลิดเพลินกับสิ่งส่วนเกินจนเกินไปก็ย่อมไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเรายินดีเฉพาะปัจจัยสี่ตามมีตามได้พอให้ดำรงชีวิตอยู่ทำหน้าที่ของตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนเป็นประโยชน์แก่สังคมถ้าอย่างนี้ก็ไม่เกิดปัญหาอะไร ต่อไปก็จะขอเข้าสู่ประเด็นที่พึ่งทางใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นประธานสำเร็จแล้วแต่ใจ ใจก็จำเป็นต้องมีที่พึ่งด้วย ใจขาดที่พึ่งก็ประหนึ่งร่างกายขาดอาหาร นักปราชญ์อาจารย์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงเตือนคนให้พากันแสวงหาที่พึ่งทางจิตใจ ที่พึ่งทางใจได้แก่อะไร ที่พึ่งทางใจก็ได้แก่พระธรรม หรือธรรมะ ธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ ตามนัยยะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พุทธาเนนะปมาเทนะ สัญญเมนะธเมนะจะ ทีปังกยิราธเมธาวี ยังโอโคนาภิกิรติ คนมีปัญญาพึงสร้างที่พึ่ง อันห่วงน้ำท่วมไม่ได้ ด้วยความมั่น ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความสำรวม และด้วยความข่มใจดังนี้ นี่คือที่พึ่งทางจิตใจของคนเรา ห่วงน้ำธรรมดาเวลาฝนตกหนัก จักยังความเสียหายให้แก่ที่พึ่งภายนอก เช่นอาคารบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยเรือกสวนไร่นาถนนหนทาง สร้างความทุกข์ความเดือดร้อน ให้แก่มวลมนุษย์ในโลก เหลือที่จะพรรณนาฉันใด ห่วงน้ำภายใน คือกิเลสตัณหาก็ท่วมทับจิตใจของคนเรา ให้ได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อน นานาประการ ฉันนั้นเหมือนกัน การที่จะป้องกันห่วงน้ำคือกิเลสตัณหา ไม่ให้รั่วไหลเข้าไปท่วมทับจิตใจของคนเราได้ ก็ต้องอาศัยธรรมะเป็นเกราะเป็นที่พึ่ง ประหนึ่งการสร้างธรรมนบมหึมา เพื่อกั้นกระแสน้ำไม่ให้ไหลหลากไปทำอันตรายก่อให้เกิดความเสียหาย แก่ที่พึ่งภายนอกได้ ที่พึ่งภายในอันได้แก่ธรรมะนั้น ก็กั้นกระแสกิเลสตัณหา ไม่ให้ไหลเข้ามาท่วมทับจิตใจ ธรรมะเป็นเกราะที่พึ่งทางใจได้อย่างไร โปรดตั้งใจฟังคำอธิบายกันต่อไปดังนี้ ความขยันหมั่นเพียร คนเราจะสร้างที่พึ่งทางใจได้ ก็ต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียร เช่นจะทำบุญให้ทาน จะรักษาศีล จะฟังเทศน์ฟังธรรม จะเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เจริญสมาธิภาวนา เพื่อต้องการให้เกิดความสงบและปัญญา ก็ต้องหมั่นทำบุญให้ทาน หมั่นรักษาศีล หมั่นฟังเทศน์ฟังธรรม หมั่นเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อย่างสม่ำเสมอ อย่างไม่ขาดสาย อย่างต่อเนื่อง เมื่อมีความขยันหมั่นเพียรเป็นไปติดต่อก็ก่อให้เกิดความสำเร็จในการกระทำนั้นนั่นแหละคือที่พึ่งทางใจ ใจได้อาศัยความขยันมันความขยันเป็นที่พึ่ง จึงเอาชนะความเกียจคร้านอันเป็นตัวมารร้ายให้พ่ายแพ้ไปได้ ความเกียจคร้านความท้อถอยความหดหู่เข้าไปสู่จิตใจไม่ได้เพราะใจมีความขยันเป็นที่พึ่งประหนึ่งเกาะแก้วนิรภัยอันตรายใดๆไม่อาจจะกล้ำกลายเข้าไปได้จิตใจก็มีความปลอดภัยทุกประการ นี่หมายความว่าคนเราจะทำที่พึ่งทางใจก็ต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรในการอบรมบ่มจิตใจของตนเอง จิตใจของเราก็จะเกิดความสงบความสะอาดความสว่างอันเป็นทางก่อให้เกิดปัญญาอันก็เป็นที่พึ่งทางจิตใจของเรา ธรรมะอันเป็นที่พึ่งทางใจขั้นต่อไปหรืออันดับต่อไปก็คือความไม่ประมาทความสำรวมและความข่มใจ ใครจะมีความปลอดภัยจากกิเลส ใจจะมีความปลอดภัยจากกิเลสตัณหานานาประการ ต้องอาศัยความไม่ประมาทความสำรวมและความข่มใจ ถ้าใจมีธรรมะทั้งสามประการนี้แน่นอนห่วงน้ำคือกิเลสตัณหาอารมณ์ฝ่ายต่ำย่อมไม่ถลำเข้าไปท่วมทับจิตใจได้ความไม่ประมาทนั้นได้แก่ความเป็นผู้มีสติคือระลึกถึงความดีทุกขณะลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในความไม่มีโรคไม่ประมาทในชีวิตคิดทำความดีตลอดเวลานาทีอย่างนี้เรียกว่าความไม่ประมาท ถ้าใจนึกถึงความดีนึกถึงธรรมะตลอดเวลาอย่างนี้เรียกว่าใจมีที่พึ่งดังนั้นต้องสร้างที่พึ่งทางใจด้วยความไม่ประมาทความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย นี่ธรรมบรรยายที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ให้สร้างที่พึ่งทางใจด้วยธรรมะคือความไม่ประมาทความสำรวมและความข่มใจ คนเรานี่สำคัญที่ความไม่ประมาทความไม่ประมาท ก็ได้แก่สตินั่นเองธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ก็รวมลงที่ความไม่ประมาทคือสติตัวเดียวเท่านั้น ถ้าว่าคนเรามีสติแล้วความดีอื่นที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นความดีที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนั้นถ้าธรรมะทั้งหมดจึงรวมลงที่ ความไม่ประมาทอันได้แก่สติถ้าใครมีสตินั่นแหละเรียกว่าใจของเรามีที่พึ่งอันสำคัญที่สุดความสำรวมระวัง คนเราต้องสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสต้องสัมผัส และรู้สึกนึกคิดในใจอย่าให้ความยินดียินร้ายครอบงำจิตใจของเราได้ คนที่ไม่มีความสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจย่อมไม่มีความปลอดภัยในชีวิตเพราะจิตใจตกเป็นทาสของกิเลสตัณหานานาประการ เผาผลาญให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนตลอดเวลาเพราะว่าขาดความสำรวมระวังดังนั้นความสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงเป็นที่พึ่งทางใจประการหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่าความสำรวมระวังคนเรานี่มันสำคัญที่จิตใจ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้มลิ้นรสกายต้องสัมผัสใจรู้สึกนึกคิดเราต้องมีสติระมัดระวังอย่าให้เกิดความลุ่มหลงมัวเมาหลงไหลในสิ่งเหล่านี้คืออย่าไปยินดียินร้ายในสิ่งเหล่านี้จนเกินไปต้องมีสติระมัดระวัง ถ้าเราไม่มีสติระมัดระวังสำรวมดีแล้วจิตใจของเราก็จะไหลไปตามกระแสของกิเลสรูปกระทบตาของเราก็รูปสวยเสียงไพเราะรูปสวยเสียงไพเราะกลิ่นหอม กลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่มนวลชวนให้จิตใจหลงไหลอยู่ในสิ่งเหล่านี้นี่แสดงว่าไม่สำรวมระวังข้อเกิดปัญหาอันตราย อีกประการหนึ่งระวังใจไม่ให้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ระวังใจไม่ให้ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองระวังใจไม่ให้หลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลงระวังใจไม่ให้มัวเมาในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมาความกำหนัดความขัดเคืองความลุ่มหลงความมัวเมาเข้าครอบงำจิตใจของเราไม่ได้เพราะใจมีเกราะมีที่พึ่งคือความสำรวมระวัง ดังนั้นจงพากันสร้างที่พึ่งทางใจด้วย ความสำรวมระวังกันเถิดจะเกิดความปลอดภัยในชีวิตทุกประการ ความข่มใจที่พึ่งทางใจอีกอย่างหนึ่ง ก็พึงทราบเถิดว่านั่นคือความข่มใจความข่มใจนั้นได้แก่การบังคับใจการควบคุมใจให้อยู่ในอำนาจ และก็การบังคับใจนี้เราควรบังคับเวลาใจมันนึกคิดในทางที่ไม่ดีเช่นคิดไปในทางทุจริตคิดฉ้อราษฎร์บังหลวงคิดคดโกงคอร์รัปชันคิดจะลักจะขโมยคิดปล้นสะดมฆ่าเจ้าเอาของเหล่านี้เป็นต้น หรือบางทีก็คิดไปในทางเบียดเบียนประทุษร้ายทำลายชีวิตของคนอื่นและสัตว์อื่นคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรคิดล้างผลาญชีวิตของกันและกันบางครั้งก็คิดไปในทางลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขดื่มน้ำดองของเมาเหล้าสุราเที่ยวดูการละเล่นเล่นการพนันหรือไม่ก็คิดเตลิดเปิดเปิงออกนอกลู่นอกทาง เมื่อเห็นผิดเป็นคิดเตลิดเปิดเปิงออกนอกลู่นอกทางเห็นผิดเป็นชอบเห็นชั่วเป็นดีเห็นผีเป็นพระเหล่านี้เมื่อจิตใจตกอยู่ในลักษณะเช่นนี้จะต้องข่มมันบังคับมันควบคุมมันห้ามมันไม่ให้คิดเช่นนั้น เมื่อข่มใจให้ดูอยู่ในอำนาจได้แล้วก็ชื่อว่าใจมีเกราะมีที่พึ่งเพราะอาศัยความข่มใจเป็นเหตุพระท่านจึงตรัสเทศว่าบุคคลจงสร้างที่พึ่งอันห้วงน้ำคือกิเลสตัณหาท่วมทับไม่ได้ด้วยความขยันด้วยความไม่ประมาทด้วยความสำรวมและด้วยความข่มใจดังนี้ ที่พึ่งทางใจอันดับต่อไปพระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านทั้งหลายจงมีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นที่ระลึก จงมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่ระลึกเถิดอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเลย ตามพระพุทธดำรัสนี้พระพุทธองค์ทรงเตือนให้มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นที่ระลึกมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่ระลึกไม่ให้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกพระองค์ให้พึ่งตนเองให้พึ่งธรรมะ ธรรมทีปามีธรรมเป็นที่พึ่งธรรมสรณามีธรรมเป็นที่ระลึกให้ใจระลึกถึงแต่พระธรรมเท่านั้นอย่าให้ใจไประลึกถึงสิ่งอื่น การระลึกถึงพระธรรมนั้นก็สรุปลงในสติปัฏฐานสี่คือมีสติกำหนดรู้กายในกายกำหนดรู้เวทนาในเวทนากำหนดรู้จิตในจิตกำหนดรู้ธรรมในธรรมมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะละความยินดียินร้ายออกจากจิตเสียได้นี่แหละคือที่พึ่งทางใจอันสำคัญที่สุด ต่อไปนี้จะนำธรรมะอันเป็นที่พึ่งทางใจตามนัยยะที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงอยู่อย่างมีที่พึ่งเถิดอย่าอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเลยเพราะว่าการอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเป็นทุกข์ในโลกแล้วเราจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่งทางใจเล่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าที่พึ่งทางใจนั้นได้แก่ 1. ศีลวาเป็นผู้มีศีล 2. พหุสุโตเป็นพหุสูตร 3. กัลยาณมิตรโตเป็นผู้มีกัลยาณมิตร 4. สุวโจเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย 5. ทักโขเป็นผู้ขยัน 6. ธรรมกามโมเป็นผู้ใคร่ในธรรมเป็นผู้รักธรรม 7อารัฐวิริโยเป็นผู้ปรารถนาปรารภความเพียรคือมีความเพียร 8สันตุโธเป็นผู้มีธรรมเป็นผู้มีความสันโดษ 9สติมาเป็นผู้มีสติ 10ปัญญาวาเป็นผู้มีปัญญา การรักษาพฤติกรรมทางกายทางวาจาให้เรียบร้อยดีงามปฏิบัติตามระเบียบของศีลอย่างเคร่งครัดเป็นสุภาพชนคนดีทั้งหลายทั้งในที่ลับทั้งในที่แจ้งแสดงว่าเป็นคนมีศีล พยายามเอาใจใส่ในการฟังให้มากแสวงหาความรู้ใหม่ๆให้ทันสมัยตลอดเวลาไม่ปล่อยโอกาสในการฟังให้ล่วงไปเปล่าๆโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรฟังมากคงแก่เรียนฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาชื่อว่าเป็นพหุสูตร เลือกคบแต่เพื่อนที่เป็นคนดีมีศีลมีธรรมคือเป็นเพื่อนที่มีอุปการะเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์เพื่อนแนะแต่สิ่งที่มีประโยชน์เพื่อนมีความรักใคร่ได้ชื่อว่าผู้มีเพื่อนเป็นคนดีให้มีความสนใจในการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น คำแนะนำตักเตือนของคนอื่นที่หวังดีมีเหตุผลก็ให้เอาใจใส่ยอมรับในคำตักเตือนนั้นอย่าเป็นคนหัวดื้อหัวแข็งหัวรั้นดันทุรังจนไม่ยอมรับฟังเหตุผลของคนอื่นนั่นคือเป็นคนว่านอนสอนง่าย ขยันเอาใจใส่ในกิจการของตนไม่ทอดธุระและเอาใจใส่ช่วยเหลือในกิจการของคนอื่นที่มีความเกี่ยวข้องสนองงานของส่วนรวมด้วยความเสียสละอย่าคอยแต่จะให้คนอื่นช่วยเหลือเราถ่ายเดียวอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนมีความขยัน ให้มีความรักความพอใจความชอบใจในธรรม คือความดีความถูกต้องและความจริงอย่าทิ้งความดีอย่าหนีความถูกต้อง และความจริงต้องปลูกฝังจิตใจให้รักธรรมะให้รักความดีความถูกต้องและความจริงตลอดไปชื่อว่าเป็นผู้ใคร่ธรรม ต้องพยายามละความชั่วความไม่ดีทางกายทางวาจาและทางใจให้หมดไปความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายเหล่านี้ ต้องเพียรพยายามละมันไปให้หมดอย่าให้มันเหลืออยู่ภายในจิตใจแม้แต่น้อยนิดเพราะว่ามันเป็นพิษเป็นภัยทำลายจิตใจให้เสื่อมเสียต้องมีความเพียรละมันไปนี่คือลักษณะของผู้ปรารภความเพียร ให้มีความพอใจความชอบใจความยินดีความรักในของของตน อย่าสนใจอย่าชอบใจอย่าพอใจในของของคนอื่นยินดีในของที่ตนหาได้พอใจในของที่ตนหาได้โดยความชอบธรรมแล้วก็ทำความดีให้ทวียิ่งยิ่งขึ้นไปสันโดษยินดีโดยความชอบธรรมอย่างนี้เรียกว่าผู้มีความสันโดษ พยายามจำเหตุการณ์เรื่องราวความรู้ตลอดคำพูดที่ล่วงมาแล้วให้แม่นยำเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขเรื่องราว ในปัจจุบันให้เรียบร้อยและทันสมัยอยู่เสมอ แล้วก็ให้ระวังสังวรต่อเหตุการณ์ในอนาคตว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าเป็นผู้มีสติคือมีความไม่ประมาท ใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงของสรรพสิ่งทั้งหลาย คลายความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายให้หมดไปเหลือไว้แต่จิตใจอันเป็นอิสระไม่มีพันธะโดยประการทั้งปวงนี่เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา หลักธรรมทั้ง10ประการนี้ถ้าฝึกฝนอบรมให้เกิดขึ้นให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจแล้วย่อมเป็นที่พึ่งทางใจได้เป็นอย่างดี นอกจาก จะเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็ยังเป็นที่พึ่งทางกายอีกด้วย ช่วยให้เกิดที่พึ่งทั้งทางกายและทางจิตใจ ทั้งที่พึ่งภายในและที่พึ่งภายนอก ดังนั้นคนเราทุกคนจึงควรสร้างที่พึ่งให้แก่ตนด้วยการประพฤติธรรมอย่าได้พากันเข้าใจผิดคิดว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับชีวิต ชีวิตจะมีความปลอดภัยต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องนำทางธรรมะนั่นแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เหมือนร่มคันใหญ่ในฤดูฝนป้องกันคนไม่ให้ถูกสายฝนและแสงแดดฝนจะตกแดดจะออกคนมีร่มกั้นกลางก็อยู่อย่างสุขกายสบายใจมีความปลอดภัยทุกประการท่านทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่ระลึกเถิดอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกกันเลยการมีธรรมเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นสุขในโลกดังนี้แล นี่แหละท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายคือที่พึ่งภายในที่พึ่งภายในของคนเราสรุปแล้วก็อยู่ที่ธรรมะธรรมะคือความดีความถูกต้องความจริงนี่แหละเป็นที่พึ่งภายในของคนเราจริงๆภายเป็นที่พึ่งทางใจของคนเราจริงๆพระพุทธเจ้าสอนให้เรามีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่ระลึกคือเราจะต้องระลึกถึงธรรมะอยู่ตลอดเวลาอย่าไปนึกถึงสิ่งอื่นเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาในชีวิตประจำวันเราก็ต้องนึกถึงธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านึกถึงศีลนึกถึงธรรม ถ้าเรานึกบ่อยๆอย่างนี้เราก็จะเกิดความสงบความสะอาดความสว่างอันเป็นทางให้เกิดปัญญาแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของเราให้ลุล่วงไปด้วยดีเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายจงอยู่อย่างมีที่พึ่งคือมีธรรมะเป็นที่พึ่งกันเถิดจะเกิดสิริมงคลส่งผลให้มีความปลอดภัยทุกประการ เอาละท่านสาธุชนทั้งหลายธรรมบรรยายเรื่องนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ในท้ายที่สุดนี้ด้วยเดชอำนาจคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นองค์พระรัตนตรัยจงประสิทธิ์ประสาทพรชัยให้ทุกคนเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ของตนของตนผลที่สุดก็ขอให้ทุกท่านได้มีดวงใจอันสงบสะอาดสว่างเจริญอยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนาจงทั่วกันทุกท่านเทอญ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง